ครึ่งหนึ่งแล้วจ้า นิดนึงนะจ๊ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ โอเค เผ็ดเหรอคะ ทานส้มตำมาใช่ไหมคะ หรือว่าหิว ยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคะ ช่างเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปทานนะคะ อ่ะ ให้เบรกแบบหนึ่งไหวไหมคะ เอาหมอนกอดไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
น้ำตาคอคอนะคะ <laughs> ง่วงเหรอคะ เพิ่งสองทุ่มเองนะคะ ไหวไหมคะ
ไหวครับ
อืม กัดฟันหรือเปล่าคะ นิดนึงนะจ๊ะ อื้อหือ ดูสิคะ เสร็จแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ ให้หายใจเข้าลึกๆ อืม จะรำเหรอคะ <laughs> รู้สึกมือแหงนขึ้นเลย นี่
ตบช่างเลยเนี่ย
ที่ <laughs> จะตบ ใจเย็นๆนะคะ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน อ่ะ ช่างเอาออกให้แล้วนะคะ โอเค มีคลิปเป็นของตัวเองแล้วนะคะ กลับไปดูได้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้ จะได้หลับฝันดี